เป็นหยังนะ เมี่ยง อึ่งครับพี่น้อง คั่วอึ่งเด้อพี่น้อง คั่วอึ่งนะครับ นี่คั่วอึ่งครับ กินแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง กินแบบบ้านๆ มาทอนครับ ตัดหันมาแล้วก็มาเฮ็ดนี่งอกๆ แงกๆ นะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ เอาก็มากินกันติ เฮ็ดหยังอีก ต้มยากินอีก เออ ของสมุนไพรครับ ยาอีก ย่างเลยครับ ว้ายนะครับ เฒ่ามาแก่มาเป็นจังซี่แหละมนุษย์เฮาครับ แมงเม่าครับ แมงเม่า แมงเม่าก็มีครับ แมงเม่า แมลงเม่าบินเข้ากองไฟครับ เออ สิไปดอก กินให้อิ่มมันเนาะ บ่ต้องสนใจ เอาซื้อมากิน <laughs> ก็จั่งว่ามันสิได้กินเองดอก เออ จะลงยูทูบก่อน จะลงยูทูบอยู่ <laughs> กินอิ่มบ่แม่อึ่ง กินอึ่ง
อิ่มแล้วเนาะ ปีใดก็ปีใดก็ได้กินอิ่ม บ่ได้กินไข่นี่
เออ
ปีนี้กินอิ่มจัง ปีกายมันบ่มี บ่ปีก่อนพุ้น ของเฮ็ดกันนะ
เออ ปีก่อนตายไป <coughs> ประสบการณ์ 5 ปี เรียนรู้กับอึ่ง ประสบความสำเร็จ เลี้ยงอึ่งแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง ซื้อเข้ามาตัวเอาไว้กินแน่ ไว้ปล่อยแน่ครับ อึ่งฮ้องเต็มนะครับพี่น้อง ครับ กินข้าวกับคั่วอึ่งพี่น้อง นี่ครับ อึ่งครับ อึ่ง คั่วอึ่ง คั่วอึ่ง แซ่บบ่เนี่ย หอแซ่บบ่ <laughs> นี่ครับ คั่วอึ่งนะครับ โอเค